สวัสดีค่ะมลลี่ฟอร์ด fordsukhumvit 62 นะคะ วันนี้มนมีรถแต่งหล่อๆนะคะสำหรับ Ranger Sport คันนี้นะคะ ราคา 984,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมนพาชมชุดแต่งคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ สวยถูกใจพี่ๆแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ชุดแต่งหล่อคันนี้นะคะ เริ่มจากในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า Victor นะคะ มาพร้อมไฟ mini light นะคะ 3 จุดนะคะ กระจังหน้า Victor แท้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟนะคะ ข้างกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ด้านล่างเป็นชุด Victor นะคะ มีคำว่า Victor นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแท้นะคะทำสีเดียวกับตัวสีรถนะคะ สีรถสีเทาดำนะคะ คันนี้ก็ทำเป็นสีเทาดำเช่นกันนะคะ กระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบเรียบของ Victor นะคะครอบไฟหน้ามนใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของตัวด้านล่างกันบ้าง คันนี้สปอร์ตสุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ล้อนะคะ เป็นล้อขนาด 20 นะคะ เป็นลายแวมไพร์นะคะ สีดำนะคะดำเงา มาพร้อมกับในส่วนของตัวยางซูแม็กนะคะ ตัวนี้ขนาดซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 275/55 R20 นั่นเอง ดอกยางวิ่งได้ smooth นะคะ และก็เงียบมากๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดในส่วนของตัวกาบ Victor ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นตัว Victor นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับใส่ให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังคิ้วล้อนะคะ สไตล์ของ Victor ก็จะดูสปอร์ตหรูหรานะคะ พรีเมียมมากๆนะคะ ในส่วนของตัวภายในของเขานะคะ คันนี้นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ จะใส่เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ ลายสปอร์ตของเขานะคะ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะคะ และโหมดช่วยเหลือการขับขี่นะคะ หน้าจอนะคะ 10.1 นะคะ และพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ คันนี้ ในส่วนของปุ่มเป็นปุ่ม push start นะคะ ฝากคลิปดีๆไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะคะ อย่าลืมโทรหามนนะคะ 0613509555 นะคะ ฝากคลิปดีๆไว้นะคะ กดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรถแต่งหล่อๆของมอลลี่นะคะ ออกรถกับมอลลี่นะคะ แต่งรถหล่อถูกใจพี่ๆแน่นอนค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากคลิปดีๆไว้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ